ตัดสินใจนานพอสมควรแต่เผอิญว่ามีคนให้คำแนะนำมาว่าให้ทำกับ Relax Pool ก็เลยลองเรียกเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็โอเคตรงนั้นครับ ครับผมก็อยากจะมีสระไว้ให้ลูกว่ายน้ำเล่นหน้าบ้านครับผมก็ระยะเวลาก็ตกลงกันไว้ที่ 15 วันครับ ช่างก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง แล้วก็ทางพนักงานก็จะแจ้งมาทุกขั้นตอนที่กำลังทำอยู่ ช่างครับให้ความใส่ใจทุกขั้นตอน แล้วก็ทางบริษัทก็คือติดตามงานตลอด ตัดสินใจ นานพอสมควรแต่เผอิญว่ามีคนให้คำแนะนำมาว่าให้ทำกับ Relax Pool ก็เลยลองเรียกเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็โอเคตรงนั้นครับอ๋อก็เป็นการบอกจากปากต่อปากในส่วนของคนที่เรารู้จักนะครับว่าโอเค เราก็เลยเลือกที่ Relax Pool ครับสวยครับทุกอย่างเพราะว่ามาถ่ายที่สถานที่จริง แล้วก็ออกแบบตามแบบจริง ๆ ถ้าเกิดเราติดปัญหาอะไรเราก็สามารถสอบถามได้เลยโดยตรงครับถ้าคุณมีความต้องการอะไรให้บอกโดยตรงกับทาง Relax Pool ได้เลย เดี๋ยวเขาจะจัดมาในสิ่งที่คุณต้องการได้ครับในส่วนของติดขัดอะไร Relax Pool ก็สามารถให้ติดต่อได้ตลอดครับผม